กลัวการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามากเลยค่ะคุณหมอแต่อยากให้ใต้ตามันสว่างสดใสกว่านี้ค่ะพอจะมีวิธีไหนทดแทนกันได้บ้างไหมคะ
ตัวที่ผมนิยมเอามาฉีดใต้ตานะก็จะเป็นพวกเรจูแลนนะครับเรจูแลนก็เป็นสารประกอบของโพลีนิวคลีโอไทด์นะครับสกัดมาจาก ดี เอ็น เอ แซลมอนนะครับมันช่วยเรื่องอะไรหนึ่งก็คือเรื่องของความดำคล้ำใต้ตามันช่วยให้มันดูไม่ดำคล้ำแล้วก็มีสว่างสดใสขึ้นสองก็คือช่วยพวกริ้วรอยเล็กๆที่อยู่ใต้ตาครับที่ไม่สามารถฉีดโบท็อกซ์ได้มันก็จะจางลงนะครับหรือว่าน้อยลงสามก็คือมันช่วยเติมเต็มในคนที่ร่องตาไม่ลึกมากเพียงแต่ไม่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับคนที่ไม่สามารถมาซ้ำบ่อยๆได้เนื่องจากว่ามันเป็นสารที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์เนาะดังนั้นมันสลายเร็วกว่ามันอยู่ได้ไม่นานเท่าสองก็คือร่องใต้ตาต้องไม่ลึกมากถ้าลึกมากรีจูแลนก็อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ
ฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะคุณหมอถ้าฉีดพลาดเนี่ยตาบอดเลยไหมคะ
ต้องบอกว่าฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยถ้าฉีดพลาดตาบอดได้เลยเพราะว่าตรงบริเวณตาเนี่ยเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะมากนะครับ
อืม
ในหมอที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่เชี่ยวชาญพอนะครับมีโอกาสที่มันจะฉีดโดนเข้าเส้นเลือดแล้วก็ตาบอดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเราจะเลือกฉีดตัวไหนไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์หรือเรจูแลนนะครับเราก็ควรเข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็ให้แพทย์ประเมินเบื้องต้นว่าใต้ตาเรามีลักษณะเป็นยังไงหรือว่าควรจะเหมาะกับการฉีดแบบไหนมากกว่านะครับ
อ่า